ใจของเรา ใสสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน นั่งพับเพียบ หลับตา ประนมมือขึ้นพร้อมๆกัน ใจก็ให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด และขอเรียนเชิญผู้แทนลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์คือ กัลยาณมิตรอธิราชพันธเสน และกัลยาณมิตรด็อกเตอร์อนัญญาพันธเสน นำกล่าวคำถวายผ้าป่าณ บัดนี้
วันนี้ เป็นวันทอดผ้าป่า กองทุนต้นสมบัติจักรพรรดิ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ของวัดพระธรรมกาย เพื่อเป็นค่าใช้จ่าย ในการดำเนินงานด้านต่างๆของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลก จำนวน 224 ศูนย์ ทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายที่จะนำคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปสู่ชาวโลก ข้าพเจ้า ลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ทั้งในและต่างประเทศ ได้พร้อมใจกัน น้อมนำผ้าบังสกุลจีวร พร้อมทั้งบริวาร มาร่วมทอดผ้าป่า กองทุนต้นสมบัติจักรพรรดิ เพื่องานเผยแผ่ วิชาธรรมกายไปทั่วโลก และเป็นการบูชาธรรม พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ซึ่งท่านเป็นผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ ไม่มีประมาณ ที่ได้เมตตาชี้แนะหนทางสวรรค์ และพระนิพพาน ทำให้สามารถดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง และปลอดภัย มีเป้าหมายไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ข้าพเจ้า พร้อมทั้งผู้มีบุญ ทั้งภายในและต่างประเทศทั่วโลก มีมหาปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ทุ่มเทหัวใจสร้างบารมี อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน และในโอกาส อันเป็นมงคลนี้ ขอเรียนเชิญ ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ และคุณยายอาจารย์ ได้พร้อมใจกันกล่าวคำถวายผ้าป่า แด่คณะสงฆ์ตามข้าพเจ้าโดยพร้อมเพรียงกัน
หันธรรมยังพุทธสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการัง กะโรมาเซ นะโม
นะโม ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะ
อะระหะ
ระหะโตสัมมา
สัมมา สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต อะ
อะระหะโต
ระหะโตสัมมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ปังสกูระจีวรานิ
ปังสุกูละจีวรานิ
สัปปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสกูระจีวรานิ
ปังสุกูละจีวรานิ
สัปปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ขณะนี้ คณะสงฆ์กำลังแปรแถว ไปยังแท่นผ้าป่า เพื่อพิจารณาผ้าป่า เรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน พนมมือขึ้น เพื่อตั้งจิตอนุโมทนา ยอดกัลยาณมิตรผู้รักการสร้างบุญทุกท่านครับ ความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา บังเกิดขึ้น สืบเนื่องยาวนาน ผ่านกาลเวลามากว่า 2,600 ปีได้นั้น ล้วนบังเกิดจากพลังแห่งความรัก ความศรัทธา ของเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย และหนึ่งในยอดนักสร้างบารมี ผู้มีศรัทธาตั้งมั่น เคารพรัก และเทิดทูนพระพุทธศาสนา ยิ่งกว่าชีวิตของตน ท่าน สละทรัพย์มิอาจคณานับได้ เพื่อยังความเจริญรุ่งเรือง ให้บังเกิดขึ้น แก่พระพุทธศาสนา ท่าน มีนามอันเกริกไกรว่า พระเจ้าอโศกมหาราช นับแต่วัน ที่ทรงประกาศตนเป็นพุทธมามกะ ขอถึงพระรัตนตรัย เป็นสรณะอันสูงสุด พระเจ้าอโศกมหาราช ก็ได้ถวายชีวิต อุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ทรงสละพระราชทรัพย์จำนวนมาก สร้างอารามใหญ่ ให้เป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่ธรรม นามว่า อโศการาม ทั้งคอยอุปถากรับใช้หมู่สงฆ์ ทั้งสังฆมณฑล ได้ถวายภัตตาหารเช้าเพล และปานะเย็น แด่หมู่สงฆ์ 600,000 รูปเป็นประจำทุกวันไม่เคยขาด ทั้งยังให้สร้างพระสถูปเจดีย์ เพื่อบูชาพระธรรม ไว้ทั่วชมพูทวีป ถึง 84,000 องค์ ครั้นเมื่อมีภัย มารานราวีพระพุทธศาสนา พระเจ้าอโศก ก็มิทรงดูดาย ได้อาสาตน ถวายการอารักขา ชำระเสี้ยนหนามให้หมดสิ้น ด้วยการเป็นองค์อุปถัมภ์ ในการสังคายนาครั้งที่3ทำให้พระพุทธศาสนา ปักหลักมั่น อย่างมั่นคง ในแผ่นดินของพระองค์ ทั้งยังมีใจกรุณา ต่อเพื่อนมนุษย์ ปรารถนาให้มหาชนทั่วโลก ได้มีที่พึ่งอันประเสริฐ จึงเป็นต้นบุญใหญ่ ในการส่งพระธรรมทูต9คณะ ไปประกาศพระพุทธศาสนา ยังดินแดนต่างๆทั่วโลก แสงแห่งธรรม จึงแผ่ขยายไปสู่ทุกภูมิภาค เป็นเหตุให้พระพุทธศาสนา เจริญรุ่งเรือง บนแผ่นดินสยาม และนานาอารยประเทศ มาตราบกระทั่งปัจจุบัน
อิทังวัฏถัง สัสสามิกัง ปังสุกุละจีวรัง ไมหังปาปุนาติ ผ้าปังสุกุลจีวร อันมีเจ้าของนี้ จงสำเร็จประโยชน์ แก่ข้าพเจ้า ในการบัดนี้
สาธุ
พระเจ้าอโศกมหาราช ทรงมีเดชานุภาพมาก พระราชอำนาจ แผ่ไพศาลไปทั้งเบื้องบนนภาอากาศ และภายใต้มหาปฐพี กว้างไกลถึง1 โยชน์ เหล่าเทวดา และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่างยำเกรงในบารมีของพระองค์ ล้วนพากันมานอบน้อม ถวายการรับใช้ ทุกๆวัน เทวดาจะนำผลไม้ที่เป็นโอสถ และน้ำจากสระอโนดาต มาถวายเพื่อให้พระองค์ ได้เสวย และสงสนาน เหล่าพญานาค จะนำพระภูษา และผ้าชนิดต่างๆมาจากนาคพิภพ ฝูงนกแขกเต้า ต่างพากัน คาบข้าวสาลี 9,000 เกวียน มาจากสระฉัตรทัน แม้แต่ฝูงผึ้ง ก็นำน้ำผึ้ง มาถวายเป็นบรรณาการ ทำให้พระเจ้าอโศก ทรงพรั่งพร้อมบริบูรณ์ ด้วยทุกสิ่งที่ปรารถนา ทั้งทรัพย์สมบัติ มากมายสุดขนานับ มีบริวารสมบัติ ที่น่าอัศจรรย์ มีคุณสมบัติ เปี่ยมด้วยพระปรีชาสามารถ ทั้งลาภยศ สรรเสริญสุข แม้สมบัติที่น่าใคร่ น่าพอใจเหล่านี้ ก็ย่อมบังเกิดมี แก่ยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน ที่พร้อมใจกันทอดผ้าป่า ต้นสมบัติจักรพรรดิ เฉกเช่นเดียวกันเทอญ
สาธุ
ตั้งใจ รับพรพระคณา ใจวางนิ่งๆที่ศูนย์กลางกาย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัมพันโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโย สุขี ทีกายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัมพันโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโย สุขี ทีกายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัมพันโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธา นุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธันรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธัมมังขันธานุภาเวนะปิตกานตยา นุภาเวนะชินสาวกานุภาเว นะสัพเพ เต โรคาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัฏฐวาสัพเพ เต ทุนนิมิตาสัพเพ เตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก พลวัฏโก วันวัฏโก สุขวัฏโก โห ตุสัพพทา ทุกขโรคาพยาเว ราโสกาสัพตุจุปัฏฐวา อเน กา อันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัส โสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภธรรมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
สาธุ